สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรหลักร้อยบนประจำงวดวันที่ 2/5/68 ลงครั้งแรกนะครับ ครั้งที่ 1 ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่นำมาให้ได้รับชม ก็ช่วงนี้ก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็ว่างเว้นมาก็มาถ่ายทำคลิปให้ได้รับชมนะครับ ภารกิจหลักๆก็คือการไปทอดแหจับปลานะครับ <laughs> ก็เดินทางไปหลายอำเภอนะครับ ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่าง ก็ไม่มีมือที่จะมาพิมพ์ตัวเลขนะครับสำหรับช่อง YouTube we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นวันที่ 1 พฤษภาก็เป็นวันแรงงานนะครับแล้วก็ตัวเลขก็เลื่อนมาออกผลวันที่ 2 พฤษภานะครับสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ก็มีสมาชิกตามหาสูตรหลักร้อยบนก็นำมาให้ได้รับชมแล้วนะครับสำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ดูนะครับ ว่าออกอะไรไปบ้างนะครับสำหรับใครที่รับชมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไปลงแนวทางหวยฮานอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยกาชาดเฉพาะกิจฮานอยปกติฮานอยพิเศษฮานอย VIP ก็ไปที่ชื่อช่องนะครับ YouTube ยอดพาลุยนะครับ ก็ตั้งชื่อไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็เป็นภาษาไทยนะครับ ก็เป็นผู้ชายรูปร่างท้วมๆนะครับ เป็นรูปการ์ตูนนะครับ ยอดพาลุยนะครับ หรือไม่ใช่ ก็ตั้งชื่อคล้ายๆกับอาจารย์ยอดนะครับ ก็เป็นยอดพาลุยก็ไปรับชมได้นะครับ ก็ลงแนวทางหวยฮานอยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ช่องนั้นก็เป็นโดนเนื้อหาซ้ำนะครับ ก็ต้องมาลงแนวทางใหม่นะครับ เพราะว่าปกติก็จะลงหวยลาวนะครับ ก็เอาคลิปจากช่องวันพารวยและ we พารวยไปลงนะครับทำให้เกิดการเนื้อหาซ้ำนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลงใหม่นะครับ ก็อยู่ในช่วงสะสมเวลานะครับ ก็ช่องยอดพาลุยนะครับ ก็เข้าไปรับชมได้นะครับ สำหรับสูตรหลักร้อยบนนะครับ ก็จะใช้หลักแสนบวกหลักพันนะครับ ก็ใช้ตัวเลข 2 ตัวเลขนะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรก็เอาตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มาบวก 2 บวก 1 บวก 4 บวก 2 คงที่สีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ 8 หลักแสนบวกกับหลักพันนะครับ เลข 7 ก็เป็น8บวก7เท่ากับ 15 นะครับ ลงท้าย 5 ก็เลข 5 เป็นตัวเลขแรก จากนั้น5บวก2ก็เป็น 7 7บวก1ก็เป็น 8 8บวก4เท่ากับ 12 เอาเลข 2 2บวก2ก็เป็น 4 นะครับ หลักร้อยบน 5 ตัวเลขทำได้ 5 7 8 2 4 ก็เข้าไปที่เลข 7 นะครับ ก็เป็นการออกแบบสูตรตัวเลขนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมไปดูนะครับ ช่องยอดพาลุยนะครับ ก็ลงแนวทางหวยฮานอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับ ก็ลงแนวทางให้ได้รับชมที่ช่อง YouTube ยอดพาลุยนะครับ ก็เข้าไปได้นะครับ ผมก็จะใช้บทเพลงเอานะครับ ก็ทำภาพเคลื่อนไหวให้ดูนิดนึงนะครับ ก็เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ ช่องยอดพาลุยนะครับทำปากขยับไปขยับมานะครับ ก็ส่วนช่องวีพารวยก็มาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่บอกก็คงจะไม่รู้นะครับ ก็ช่องยอดพาลุยนะครับเผื่อทุกคนเข้ามาจะได้เข้าไปดูนะครับ ตรงนี้ก็ใช้หลักแสนของรางวัลที่ 1 บวกหลักพันนะครับ5บวก8เท่ากับ 13 ก็เลข 3 เป็นตัวเลขแรกนะครับ ก็มาถัดมาก็ออก 8 4 7 3 7 7 นะครับ เข้าตัวเลขแรกเลยนะครับ เลข 3 ก็เข้าไปหลักร้อยบนนะครับ ถ้าขยายตัวเลข 5 ตัวเลขก็เป็น3บวก2เป็น 5 5บวก1เป็น 6 6บวก4เท่ากับ 10 ลงท้าย 0 ก็เลข 0 0บวก2ก็เป็น 2 หลักร้อยบน 5 ตัวเลขทำได้ 3 5 6 0 2 นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็สามารถเข้าไปในตำแหน่งอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 ล่างหน่วยล่างนะครับ เลข 5 เลข 0 ก็เข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับ เลข 3 ก็ช่วงนี้ก็ทำ YouTube หลายช่องแล้วก็ไปลงแหจับปลานะครับ ก็บัตรละ 200 400 หรือว่าบัตรละพันผมก็ไปหมดในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นการไปสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนนะครับ ก็มีเวลาว่างก็มาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ลงแนวทางหวยฮานอยนะครับ ที่ช่อง YouTube ยอดพารวยนะครับ ยอยักษ์ออ่างดอเด็ก แล้วก็พาไทยพา พอพานสระอาลอลิงสระอุยอยักษ์นะครับ ยอดพารวยนะครับ ก็เป็นชื่อภาษาไทยนะครับ ก็ไปรับชมได้นะครับ ลงแนวทาง หวยฮานอยนะครับ เป็นหลักในช่วงนี้ ส่วนช่องลาวก็ช่องวันพารวยนะครับ สำหรับช่อง we พารวยก็ลงแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเพื่อให้ เป็นการแยก หวยแต่ละหวยนะครับ เป็น3ช่องนะครับ หลักๆในช่องอื่นผมก็ทำไร้สาระไปเรื่อยเปื่อยของผมนะครับ ทำเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็ หลักแสนบวกหลักพัน นะครับ ก็8บวก7ก็เท่ากับ15ลงท้าย5ก็เลข5 5บวก2เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก4เท่ากับ12เลข2 2บวก2ก็เป็น4หลักร้อยบน5เลขนะครับทำได้5 7 8 2 4ก็เข้าไปที่หลักร้อยบนคือเลข8นะครับออก8 9 4 5 4นะครับ2ตัวล่างก็มาครบนะครับเลข5เลข4นะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปใช้ในตำแหน่งไหนนะครับก็สามารถนำไปต่อยอดหรือว่าจะลดแต้มบวกแต้มก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะออกแบบนะครับ ก็ออกแบบสูตรตัวเลขไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับต่อไปก็นำ8 1 8 8 9 4 5 4นำมาตั้ง ก็ใช้หลักแสนนะครับคือเลข8แล้วก็มาบวกหลักพันก็คือเลข8ก็เป็น8บวก8เท่ากับ16นะครับลงท้าย6ก็เลข6จากนั้น6บวก2ก็เป็น8 8บวก1ก็เป็น9 9บวก4เท่ากับ13ก็เลข3 3บวก2ก็เป็น5นะครับ หลักร้อยบนทำได้6 8 9 3 5ก็มาเลข5นะครับในตำแหน่งที่5เลข5นะครับ ส่วน3ตัวบนก็มาครบนะครับ5 3 6ก็มาครบได้นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปวินตัวเลขเอานะครับถ้าชื่นชอบในสูตรนี้ ก็เป็นสูตรใหม่ลงครั้งแรกนะครับไม่ต้องถามหาว่างวดที่แล้วเข้าหรือไม่นะครับก็เป็นการคิดคำนวณ ครั้งแรกให้รับชมนะครับสูตรนี้ ก็ช่วงนี้ก็ ลงแนวทาง นะครับในหลายๆ หวยนะครับก็ ย้ำอีกครั้งนะครับช่อง YouTube ยอดพาลุยนะครับ ยอดพาลุยก็ลงแนวทาง หวยฮานอยนะครับถ้าผมว่างผมก็จะไปลงแนวทางฮานอยให้ได้รับชมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่29นะครับ29 เมษายน 68นะครับที่ทำคลิปวิดีโอผมก็ลง หวยฮานอยตั้งแต่วันที่27 28 29แล้วนะครับก็ เพิ่งลงใหม่นะครับ ก็เป็นช่องที่ถูกปิดการสร้างรายได้ไปนะครับเป็นเนื้อหาซ้ำนะครับผมก็ลบวิดีโอออกหมดแล้วก็ทำใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่าน กฎหรือไม่นะครับก็ลองทำดูนะครับช่วงนี้ ตรงนี้ก็เข้าไปหลักร้อยบนนะครับ เลข6 7บวก7เท่ากับ14ลงท้าย4ก็เลข4นะครับ จากนั้น4บวก2ก็เป็น6 6บวก1ก็เป็น7 7บวก4เท่ากับ11ลงท้าย1ก็เลข1 1บวก2ก็เป็น3หลักร้อยบนทำได้4 6 7 1 3นะครับก็มาเข้าหลักร้อยบนก็คือเลข6นะครับ คู่โต๊ดคู่อะไรก็มา6 7นะครับ ส่วน มาครบล่างนะครับ3 6 6 3 2ตัวล่างก็มาครบบ่อยนะครับเลข5ตัวนะครับ ถ้าไปวินตัวเลขเอานะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไป พลิกแพลงตัวเลขเอานะครับ ปรับตัวเลขเอาก็ ให้สังเกตความห่างของช่องว่างช่องไฟนะครับ ต่อไปก็นำ6 6 9 6 8 7 3 6นำมาตั้งก็ใช้หลักแสนบวกหลัก พันนะครับ6บวก9ก็เท่ากับ15ลงท้าย5ก็เลข5จากนั้น5ไปบวก2ก็เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก4เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2 2บวก2ก็เป็น4ก็มาหลักร้อยบน2 2 7นะครับส่วน2ตัวล่าง ก็มา5 8 8 5นะครับก็ส่วนนี้ก็มาครบล่างบ่อยนะครับ ต่อไปก็นำ2 6 6 2 2 7 8 5ในงวดล่าสุดมาตั้งก็ใช้หลักแสน บวกหลักพันนะครับก็จะเป็นหลักแสนคือเลข2หลักพันคือเลข6ก็จะเป็น2บวก6ก็เป็น8นะครับ ก็ได้เลขเดิมอีกแล้วนะครับก็2บวก6เป็น8 8บวก2เท่ากับ10ลงท้าย0เอาเลข0 0บวก1ก็เป็น1 1บวก4ก็เป็น5 5บวก2ก็เป็น7นะครับ หลักร้อยบน5ตัวเลขทำได้เลข8เลข0เลข1เลข5เลข7นะครับก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมา ตามนี้หรือไม่นะครับถ้าวินตัวเลขก็เป็น8 0 8 1 8 5 8 7 0 1 0 5 0 7 1 5 1 7 5 7ประมาณนี้นะครับ2ตัวบนล่าง ถ้ามาครบนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปใช้ ก็เป็นหลักร้อยบนประจำงวดวันที่ 2/5/68 นะครับก็รอผลออกว่าตัวเลขจะมา ตามนี้หรือไม่นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยบน ก็อย่าลืมไปรับชมช่อง YouTube ยอดพาลุยนะครับก็ลงแนวทางหวยลาวก็ไม่ใช่ครับหวยฮานอยนะครับก็จำผิด ยอดพาลุยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ